ครับกลับมาพบกับช่วงที่ 3 ของรายการครับ Cap Business ครับเป็นช่วงที่ผมและพี่โป้จะนำข้อมูลเทคโนโลยีดีๆนะครับเกี่ยวกับด้านธุรกิจมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
ครับ เรียกได้ว่าใครที่ไม่ได้ติดตามเราอย่างต่อเนื่องเนี่ยคุณจะต้องพลาดเรื่องราวทางด้านไอที
ที่เป็นเกี่ยวกับเชิงธุรกิจ
แน่นอน
แทนที่จะได้เงินเพิ่ม
ครับ
เราต้องมาดูช่วงนี้
ใช่เลย
จะทำให้ต่อยอดเงินแน่นอนครับ
ใช่ครับ
วันนี้พี่โป้มีอะไรมาอัปเดตครับ
วันนี้ต้องบอกว่าก๊อฟเคยได้ยินไหมที่เกี่ยวกับเรื่องของสามมิติ
สามมิติ
การพิมพ์งานแบบสามมิติ
อ๋อก็ตอนแรกสามมิตินี่คิดถึงหนังเลย
คิดถึงหนังอะไร
หนังแบบพวก 3D ไง
ที่ใส่แว่น
ใช
ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินตรงนี้เป็นสีแดง
่ วันนี้เขาเลิกแล้วแว่นสามมิติเขาจะเป็นแว่นใสๆ
เอาแล้วเป็นแบบไหน อ๋อเหรอ
นะ
ไม่ค่อยได้ไป
นี่โรงหนังนี่เป็นพวกโรงหนังแบบตีตั๋วสองเรื่องควบมั้ยเนี่ย
ตีตัวสองเรื่องควบไทยรามาประกอบไปบ่อยเขาจะมีเอาแว่นไปเองด้วยเนี่ยปุ๊บนั่นนะครับสามมิติแต่วันนี้มันไม่ใช่แบบการดูหนังแต่ว่ามันเป็นการเทคโนโลยีทางด้านการพิมพ์
<laughs> อะไร อืม อะไรครับพี่ พิมพ์สามมิติ
สามมิติ
แน่นอนครับท่านผู้ชมคงเคยได้ยินประเทศจีน ที่เขาบอกว่าเขาพิมพ์ตึก
ใช่ครับ
เครื่องพิมพ์จากเครื่องพิมพ์สามมิติ
ถูกต้องเลย
อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีสามมิติ
โอ้เป็นเทคโนโลยีสามมิติที่พิมพ์ภาพจากเดิมเนี่ยที่เราเคยพิมพ์เป็นกระดาษธรรมดาใส่หมึก
นี่พิมพ์ตึก
พิมพ์ตึกสองมิติอย่างเดิมอ่ะแต่นี่พิมพ์ตึกเป็นคฤหาสน์
อืม
ขอโทษวันนี้พิมพ์อวัยวะ
ฮะ
ทำแขนเนี่ยมีเรื่องจริงเลยนะครับจะบอกให้
โอ้โห แสดงว่าวันนี้พี่โป้จะมาเจาะเรียกว่าเทคโนโลยีสามมิติ
ครับ
ในเรื่องของ printing ให้เราฟัง
ครับผม
งั้นเริ่มต้นเลยดีกว่าพี่โป้
ครับต้องเรียนก๊อฟกับคุณผู้ชมอย่างนี้ครับเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ3มิตินี่คือการพิมพ์ที่เกิดขึ้นโดยใช้เดิมที่เราเป็นหมึกเนี่ยพิมพ์ให้เป็นรูปขึ้นมานะครับอาจจะมีตัววัตถุดิบนะครับเดิมที่เราจะใช้น้ำหมึกนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่านี้มันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นพลาสติกบ้างเป็นเม็ดพลาสติกนะครับเป็นเรซินเป็นอะไรพวกนี้สร้างให้เกิดเป็นรูปขึ้นมา
จริงๆเมื่อก่อนเราบอกว่าต้องปรินเตอร์เนี่ยต้องใช้น้ำ
ใช่ครับ
ต้องพิมพ์อย่างเดียวเป็นน้ำ
ใช่ครับ
วันนี้บอกว่าไม่ใช่ละ
ใช่มันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วใช้เป็นคือน้ำแต่ก่อนนี้เป็นน้ำหมึกไง
อ่าฮะ
นะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นพวกพลาสติกเพราะเราจะต้องขึ้นรูปขึ้นมาเป็นชิ้นงานจริงเลย
คือเรียกว่า เอาพลาสติกมาละลายมาพิมพ์เลย
ถูกต้องนะฮะ
แล้วจริงๆเป็นสาเหตุอะไรทำไมถึงต้องมาเป็นสามมิติล่ะพี่ต้องเปลี่ยนคือจริงๆเดิมก็พิมพ์ธรรมดาพิมพ์ภาพ
ครับผม
แล้วทำไมวันนี้ธุรกิจต้องมาเปลี่ยนเป็นสามมิติแบบนี้
คืออย่างนี้ฮะย้อนกลับไปอย่างเช่นในกลุ่มอุตสาหกรรมนะที่เป็นพวกการกลึงการออกแบบเขาเรียกว่าต้นแบบอ่ะพวก prototype พวกอะไรเงี้ยเราต้องผลิตออกมาก่อนใช่ไหมครับ
อืม อืม อ่าฮะ
เราต้องผลิตชิ้นงานแล้วกว่าจะเข้าสู่กระบวนการโรงกลึงต่างๆเจียออกมาเป็นหูมันใช้เวลานานแล้วเป็นวันแล้วก็มีราคาสูงนะครับ
อืม อ๋อ
ทำให้มันเกิดการพิมพ์ที่เป็นลักษณะแบบต้นแบบขึ้นมาดูโมเดลถ้าพูดถึงโมเดลเนี่ยจะชัดเจน
โมเดล อ๋อ จะชัดเจน
คือถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยเราพิมพ์แบบเป็น2มิติเรามองไม่เห็นมุมไหนแล้วมันมีการทำงานอย่างไรบ้างเราต้องส่งไปที่โรงงานไง
ใช่อย่างที่ว่าสมมติจะออกแบบเกี่ยวกับ
ครับ
แก้ว
แก้วอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าเป็นจิวเวลรี่ก็อาจจะแบบออกแบบตุ้มหู
บางที ต้มหู
นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยมันก็เมื่อก่อนก็คือมันก็ต้องเขียนเอาใช้มือเขียนเอา
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะออกมาเลย
ถูกต้อง
ยิ่งเป็นพวกอุปกรณ์พวกชิ้นส่วนรถยนต์นะ
โอ้โหอย่างเช่นบางชิ้นส่วนอ่ะจะต้องเป็นข้างในซึ่งมันเล็กเล็กแล้วมีความสลับซับซ้อน
โอ้ย อืม
การที่เราออกแบบปุ๊บแล้วส่งไปโรงกลึงหรือว่าไปที่โรงงานเพื่อผลิตขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยมันใช้เวลานาน
อืมใช่
นะครับแล้วก็มันไม่คุ้ม
เรียกว่าต้นทุนในการผลิตเอาง่ายๆเอาเหล็กมาเจีย
ใช่เจียกว่าจะ
ตัดออกกว่าจะมาตัดกว่าจะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่ง
แล้วก็ส่งมาที่เรา
แล้วมาประกอบกัน
ถ้า แล้วถ้าเกิดผิดรูปแบบอีกก็ต้องส่งกลับไปทำอีกมันใช้เวลาในการทำไปทำมาเนี่ยนาน
อืม เรียกว่าปรินเตอร์ตัวนี้
ครับ
สามมิตินี่พิมพ์ออกมาได้ทุกอย่าง
พิมพ์ออกมาได้ทุกอย่างเลย
จริงเหรอพี่
นะครับจริงครับ
อือหือ
ก็คืออย่างในการพิมพ์อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันในอุตสาหกรรมมาพิมพ์มากเลยนะครับมีการ
อืม
ทำมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีเป็นเครื่องพิมพ์สามมิติ
ฮะ
ใช่ครับในโรงงานอุตสาหกรรม
จริงๆจริงๆมันไม่ได้เพิ่งมีปีเดียว
ใช่ครับ
ผมเพิ่งได้ยินแบบปีสองปีนี่เอง
แต่ก่อนมันจะอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเฉพาะทางพวกโรงงานการผลิตนะครับแล้วก็ใส่ส่งไฟล์ไปเพื่อสร้างชิ้นงานมาเครื่องก็มีขนาดใหญ่มากนะก็จะมีตัวแบบการยิงแสงอุลตราไวเลตแสงเลเซอร์อะไรพวกเนี้ย
อื ม อืม อื
นะครับเราเรียกว่าแต่ก่อนนี้จะเรียกว่า
ม
rapid prototype นะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมเขาจะใช้คำนี้กันเพื่อสร้างต้นแบบแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ
อ๋อ เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
เรียกว่าตอบโจทย์ก็คือท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นในงานต่างๆเกี่ยวกับไอทีเยอะขึ้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เอาแบบมาเปิดเป็นเครื่องพิมพ์แบบตัวขนาดไม่ใหญ่มากแล้วประมาณตู้หนึ่งเท่านี้
อืม ขนาดย่อมประมาณเนี้ย
ล่าสุดก็มีงานThailand Mobile Expo
ครับ
ก็มีเป็นตัวเป็นปากกา
อือฮึ
ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเป็นสามมิติ
ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆครับผม
แล้วจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าในส่วนของปรินเตอร์ทั่วไปท่านผู้ชมก็คงเคยเห็นอยู่แล้ว
ใช่
หนึ่งต้องมีซอฟต์แวร์
ต้องมีซอฟต์แวร์
ต้องมีน้ำหมึก
ครับ
ในการพิมพ์
อืม
ไอตัวปรินเตอร์ 3D เนี่ย
ครับ
มันต้องใช้ฟังก์ชันแบบเดียวกันหรือเปล่าพี่
เราต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดนิดนึงนะครับคือหมายความว่าเดิมทีเราจะปริ้นแบบธรรมดาก็คือปริ้นกระดาษทั่วไปอ่ะใช้ inkjet ก็เป็นน้ำหรือเลเซอร์ก็เป็นผงหมึกอะไรเงี้ยแต่ว่าการพิมพ์แบบสามมิติมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ใช้หลักการคล้ายกัน
อ่ะฮะ ใช่ อืม อืม
เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวการออกแบบก่อน
อืม
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นออกแบบโปรแกรมที่ออกแบบภาพสามมิติได้นะครับ
อ๋อเออใช่
พวกนี้มันต้องใช้โปรแกรมเฉพาะทาง
ไม่ใช่บอกว่าเอาโปรแกรมเหมือนนะเอารูปรถมาวันนี้โอ้โหเห็นเลย
ไม่ได้
BMW
รูปรถมาแล้วปริ้นออกมาเป็นมันไม่ใช่มันอาจจะต้อง
<laughs> กำลังคิดอยู่
มันก็มีโปรแกรมแบบที่เกิดเป็น commercial หน่อยนะครับพวกโปรแกรม CAD นะครับพวกนี้เนี่ยเขาก็ต้องออกแบบทางด้านสามมิติได้
อืม คือออกเป็น 3D ขึ้นมาเลย
ถูกต้องชิ้นงานจะต้องเป็น 3D
อ่า โมเดลบ้านอย่างนี้ใช่ไหมเออ
โมเดลบ้านอย่างเงี้ยโมเดลรถโมเดลอย่างที่บอกไปจิวเวลรี่อุตสาหกรรมต่างๆนะครับวันนี้เนี่ยต้องออกแบบแล้วก็เอาไฟล์ส่งไปนะครับหลายคนอาจจะถามผมว่าเอ๊ะทำไมมันมีซอฟต์แวร์โปรแกรมที่เป็นเสียเงินอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆมันก็มีโปรแกรมที่ฟรีก็มี
อืม อ่ะ
นะครับ
มีโปรแกรมฟรีเกี่ยวกับออกแบบ
ใช่
3D เลย
ถูกต้อง
อ๋อชื่อโปรแกรมอะไรมีไหมพี่
นะครับ โปรแกรมอย่างเช่น Blender นะครับ SketchUp พวกนี้นะครับพวก
อืม
1 2 3D Design
โอ้โห
พวกนี้เนี่ยก็มีฟรี นะครับแต่บางทีฟังก์ชันมันอาจจะไม่ได้เต็มรูปแบบนะแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้
อืม ก็เริ่มต้นก่อน
เริ่มต้นก่อน
เผื่อว่าเอ้ยผมสนใจอยากจะทำ
3D โมเดล
แล้วก็อยากจะทำเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบโมเดล
ครับ นาฬิกาสายรัดข้อมืออะไรพวกนี้ใช่ครับ
นาฬิกา ใช่ wristband ต่างๆเนี่ย
เราก็ออกแบบในโปรแกรมนี้
แล้วก็แต่ว่าพอออกโปรแกรมอันนี้ปุ๊บก็ซื้อเครื่องปริ้นสามมิติมาใส่ได้เลยใช้ได้เลยหรือเปล่าพี่
ครับ ครับ ใช่ครับเครื่องปริ้นนี้ก็จะต้อง support กับโปรแกรมนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ support อยู่แล้วล่ะ
อืม อ๋อก่อนจะต้องซื้อนี่ต้องดูด้วยเหมือนกัน
เป็นเครื่อง ต้องดูด้วยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องปริ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแทนที่เราจะใช้น้ำหมึกนะครับเขาก็จะเป็นพวกตัววัตถุอย่างอื่นที่ผมได้เรียนไปข้างต้น
อ่า อย่างเรื่องของเป็นตัวพลาสติก
พลาสติก
เป็นไฟเบอร์
เมล็ดพลาสติกเนี้ยที่เราใช้ในโรงงานนะครับเดิมทีเราก็ต้องไปที่เป็นโรงกลึงอะไรพวกนี้ที่ทำพวกพลาสติกแต่เดี๋ยวนี้เราก็เอาตัวนั้นเอามาใส่ในตัว
อืม ปรินเตอร์อื
เครื่องปรินเตอร์ซะนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกเรซิน
ม อืม
ที่ขึ้นรูปจากน้ำมาเป็นของแข็งของเหลวอะไรพวกนี้ครับ
ใช่เรซินเขาตอนนี้เขานิยมมากใช่ครับอืม
ใช่ครับ ก็คือขึ้นรูปด้วยการใช้วิธีกรรมวิธีต่างๆของตัวเครื่องปริ้นแล้วก็ส่งไฟล์จากโปรแกรมเนี้ยให้มันทำงานแล้วมันก็จะค่อยๆสร้างเป็นชั้น layer มานะครับสร้างจากเป็นน้ำถ้าเป็นเรซินก็เป็นน้ำขึ้นรูปเป็นของแข็งนะครับหรือว่าเป็นเม็ดพลาสติกก็ใช้ความร้อนเผาและหลอม
อือหือ ใช่อืม อือหือ
นะครับคือในกลไกของตัวเครื่องปริ้นทำของเขา
มันจะคือจะทำ มันจะทำเสร็จเลย
ทำเสร็จเลย
ไม่ใช่แบบปริ้นมาเป็น อ่อนๆอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันใช้เวลาไม่ใช่
ครับ เขาจะทำเสร็จเรามีหน้าที่แค่ส่งออกแบบส่งไฟล์แล้วรอครับผม
อืมปรินเตอร์จะทำความเขาเรียกความรู้จักกับมันเลยแล้วก็ออกแบบนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
ที่เห็นล่าสุดที่จีนเนี่ยผมเห็นเลยว่าเขาใช้ปูนน่ะ
อืม
ใส่ลงไปแล้วก็เครื่องปริ้นที่เป็นปริ้นขนาดยักษ์ที่เป็นบอกปริ้นตึกอ่ะนี่ก็อ๋อก็เป็นเหมือนกันเป็นของเหลวแล้วก็ค่อยค่อยๆปริ้นออกมา
ฮะ ใช่ครับ
ในการสร้างก็รวดเร็วเลย
ก็ ใช่ครับแทนที่เราสมมุติว่าเราจะใช้เวลาอาจจะเป็นในการสร้างบ้านหรืออะไรเงี้ยก็ใช้เวลาเป็นหลายเดือนถูกไหมนี่ก็ย่นระยะเวลานะครับใช่ครับก็คือปริ้นก็ค่อยๆทำออกมาแต่ว่ามันก็ต้องมีการคำนวณทางอุตสาหกรรมด้วยนะครับ
เยอะมากเลย อือหือ
บางทีอย่างเช่นการสร้างบ้านหรือสร้างอะไรพวกนี้ถ้าคำนวณออกมาแล้วมันครบถ้วนตามหลักอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแกร่ง
อืม
ทนทาน
แต่ว่าบางครั้งนี่แบบเขาอาจจะเป็นโชว์ก็ได้นะ
ใช่เป็นโชว์อย่างนั้นถ้าอยู่จริงก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น
อ่า ใช่สมัยมากขึ้นอ่าฮะ
ครับ
พี่โป้ครับ
ครับ
คำถามสำคัญเลยวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีองค์กรไหนที่ใช้เรียกปริ้น 3D Printer ไหม
ครับต้องบอกว่ามันเหมาะกับทุกอุตสาหกรรมดีกว่านะครับ
อืม
อย่างที่ผมได้เรียนไปข้างต้นเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมทั่วไปการผลิตอย่างเงี้ยการขึ้นชิ้นงาน1ชิ้นเนี่ยแทนที่เราต้องเสียเวลาส่งไปที่โรงกลึงหรือว่าอะไรพวกนี้ให้ขึ้นชิ้นงานมาเป็นต้นแบบก่อนเนี่ยมันก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ละเรามีเครื่องปรินเตอร์ที่เป็น3 มิติพิมพ์ออกมาเลยดูต้นแบบในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่ผมบอกว่า
อือหือ อือหือ อ่าฮะ
แต่ก่อนนี้เนี่ยมีชายคนหนึ่งที่เขาพิการ
อืม
นะครับหน้าเขาเนี่ยอาจจะมีความเสียหาย
โอ้เกิดอุบัติเหตุ
ทางใบหน้าใช่ครับเกิดเป็นโรคนะครับตรงนี้ก็เสียโฉมไปเขาก็ผลิตชิ้นที่เป็น
อืม
3D เนี่ย3มิติขึ้นมาแปะนะครับ
แล้วเขาใช้วัสดุอะไรพี่
วัสดุเนี่ยก็ต้องไปดูทีว่าที่เหมาะกับหน้าเขานะครับก็คือผลิตชิ้นงานนี่คือทางการแพทย์นะครับทางการแพทย์หรือไม่ก็ถ้าเป็นพวกอุตสาหกรรมทางด้านโฆษณาคุณจะออกแบบทางด้านโฆษณาพวกอย่างที่บอกว่าเป็นกำไลไหมหรือว่าเป็นจิวเวลรี่จิวเวลรี่ก็เป็นอุตสาหกรรมทางด้านอัญมณี
อ๋อ อืม อืม อ่าฮะ
นะครับคือออกแบบมาก็เอาไปใช้เป็นต้นแบบได้ก่อนที่จะผลิตจริงนะครับอันนี้คือช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานและก็ได้ของที่เหมือนจริงมากขึ้น
จริงอืม ก็เรียกว่าก็เรียกเหมาะกับทุกธุรกิจแล้วก็แต่ประเทศไทยเนี่ยก็มีกันมีเริ่มมีกันใช้เยอะ
ครับ เริ่มมีแล้วครับผมมีการใช้กันมากขึ้นนะฮะ
อืม ซึ่งเรียกว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจจริงๆแล้ว
ครับ
การออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้าหรือทำในทุกหน่วยงานเนี่ย
ครับ
ควรจะเริ่มต้น
ใช่ครับ
สนใจแล้ว
ใช่
เอาละถ้าผมสนใจจริงจังแล้ว
ครับ
ผมจะต้องไปหาซื้อหรือมีที่ปรึกษาที่ไหนบ้าง
ครับ
ที่จะตอบโจทย์ผมเรื่องของ 3D Printer บ้างพี่
วันนี้เนี่ยเขาก็มีแฟนเพจนะครับ
มีแฟนเพจเลยเหรอ
มีแฟนเพจด้วยนะครับ
เป็น 3D Printer เลย
3D Printer Thailand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ search เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับว่าแฟนเพจที่เขามีอยู่ในประเทศไทยเขาจะมีทั้งตัวเครื่องปริ้นนะครับอย่างเช่นมีของ
อืม ครับผม อืม
Upbox นะครับเรื่องของตัวของ
อัพบ็อก
Roland ที่เคยเป็นเครื่องปริ้นมีหลายยี่ห้อเลยนะครับแล้วจะบอกกรรมวิธีการผลิตนะครับมีการใช้งานซอฟต์แวร์พวกนี้
อืม ครับผม
ช่วยให้เราสามารถที่จะทำงานการผลิต 3D Printer ได้ดีมากขึ้นนะฮะ
อืมคือจริงๆตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วแต่ว่าเราบางทีบางคนเนี่ยยังไม่ได้สนใจ
ครับ ใช่ครับ
สามารถไปดูได้ในแฟนเพจ 3D Printer เลย
ครับผม
แล้วเขาจะมีหลายแบรนด์ที่แนะนำอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆถ้าเกิดเป็นแฟนเพจยิ่งง่ายเลย จะมีการแชร์ประสบการณ์กันด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
นะครับพี่โป้
ฮะ
ถ้าผมสนใจเนี่ยลงทุนประมาณเท่าไหร่
ถ้าตอนนี้นะครับโอเคราคานะครับอย่างเครื่องพิมพ์นะครับที่ตั้งโต๊ะได้เอามาพิมพ์ได้เนี่ยก็ประมาณสัก
อ่า
300,000
300,000
ใช่ฮะดูมันอาจจะเยอะสูงแต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดในแง่ของอุตสาหกรรมแล้วคุณมาทำแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับหรือว่ารออีกสักพักหนึ่งเมื่อเทคโนโลยีนี้มันพัฒนามากขึ้นราคามันจะค่อยๆดาวลงมานะครับผม
จริงๆมันพวกนี้สามารถเช่าซื้อเช่าใช้ก็ได้นะ
ก็ได้ครับ
เผื่อไปลองดูแบบจะมีในส่วนของแฟนเพจนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
เชื่อว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมคงได้ข้อมูลเกี่ยวกับ 3D Printer นะครับเป็นไอเดียดีๆแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ควรจะต้องลองดูว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า
ใช่
ถ้าจะคิดว่าจะลงทุนทำธุรกิจจริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะ
ครับผม
เพราะสามารถจริงๆมันสามารถสร้างเป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อยอดกับธุรกิจได้ครับ
ครับ
ครับแต่ข้อมูลดีๆของวันนี้ยังไม่หมดนะครับเพราะช่วงต่อไปจะมีน้องอารุมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงท้ายของรายการกับช่วง Cat Social ครับ
Windows IT Pro เป็นนิตยสารด้าน IT สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ IT ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ www.windowsitpro.in.th พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร รู้ลึก รู้ทัน โลกโซเชียล แบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social.